สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Lifepoints นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็มาอัปเดตนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเจอปัญหานะครับ เวลาเราถอน อืมเหมือนตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยได้นะ เหมือนจะเจอปัญหานะครับ ทั้งอ่า True Wallet แล้วก็ PayPal นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งถอน True Wallet ไปนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับว่าถอนแล้วมันมันไม่มีเมลเข้าแล้วก็เงินไม่เข้านะครับอ่ะอันนี้เนี่ยผมก็ลองถอนดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไปดูในกลุ่มเนี่ยบางคนก็ สิบสอง วันก็ยังไม่ได้เข้านะ ในส่วนของการแลกนะครับมันมีอ่า True Wallet นะครับ ตอนนี้เนี่ยแลกขั้นต่ำมี หนึ่งร้อยละ อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใช้คะแนนที่ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะ อันนี้เนี่ยผมก็แลกไปนะครับวันที่ ห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ น่าจะโดนแบนมั้ง หรือหรือว่ายังไงครับ คือมันไม่มีแบบสอบถามมาเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ นี่เลยครับทำล่าสุดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ นอกนั้นเนี่ย ก็ไม่มีมาเลย มันมีแต่แบบสอบถามสั้นๆนะครับ <coughs> ตัวที่ได้คะแนนพวก สามร้อย เนี่ย มีแค่เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวถ้ามันได้หรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไป นับตั้งแต่วันที่ ห้า ตอนนี้เนี่ยวันที่ แปด นะครับ ก็รวมเป็น สี่ วันละ อาจจะใช้เวลา สิบ วัน ยี่สิบ วันนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีเมลหรือว่าอะไรเข้านะครับ แต่หลักๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะสองอาทิตย์ขึ้นนะ ก็รอดูอีกทีนะครับว่ามันควรจะเล่นต่อไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นละ เพราะว่าน่าจะโดนแบนไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับ เราต้องหาได้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ